กว่าจะได้ขนมแต่ละเมนูฝึกฝนนานแค่ไหนวันนี้หมิวจะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้หมิวจะพาทุกคนมา test นะคะ เป็นตัวแป้งอีกหนึ่งสูตรนะคะ คล้ายปังไฟเบอร์เลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหนียวนุ่มกว่าหมิวเอามาลองทำพิซซ่านะคะ เพราะว่าหลายท่านเนี่ยสนใจอยากลงเรียนขนมปัง clean clean แบบ keto low carb นะคะ แนวขนมปังไฟเบอร์กับหมิวนะคะ เพราะว่าขนมปังของหมิวเนี่ยไม่มีแป้งค่ะ ไม่มีเนย นมไข่น้ำมันน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้เนี่ย keto low carb สามารถทานได้นะคะ กว่าที่หมิวจะ test ได้นะคะ ทุกคนหมิวบอกเลยว่าหมิวฝึกฝนมาประมาณ สาม ปีกว่าค่ะทุกคน เรียนรู้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะ หลังจากนั้นพอหมิวรู้แล้วว่าหมิวผิดตรงไหนเนี่ยหมิวก็เอาสิ่งที่หมิวผิดแหละค่ะทุกคนมาปรับปรุงและก็แก้ไขนะคะ จนเป็นขนมปังในรูปแบบต่างๆ ที่ทุกคนเห็นกันนั่นเองค่ะ วันนี้หมิวก็เลยเอามาทำเป็นตัวแป้งพิซซ่า โปะด้วยโปรตีนชิ้นป๊อปเจนะคะ จึงทำให้เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่หมิวคิดว่าถ้าหมิวเอามาเปิดคลาสเนี่ยทุกคนน่าจะได้ทำทานกันแบบง่ายๆ แล้วก็ดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยโปรตีนสูงไร้ไขมันนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาล ทั้งคลีน ลีน โปรตีนสูง กินแล้วเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดอยากอาการของหวาน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายและที่สำคัญช่วยลดน้ำหนักแน่นอนค่ะ